สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาชมสวนนะครับชมไร่ชมสวน มีต้นมะขาม มะขามยักษ์นะครับ ปีนี้ออกดอกบ่หลายครับ ก็คือสิพอแต่ได้กิน บ่มีหยังหลายครับ พาชม ธรรมชาติเขียวๆงามๆครับ นี่ก็ต้นบักม่วง น้ำดอกไม้สีทองครับกำลังออกลูกปีที่แล้วครับ ก็ได้บ่หลายดอกครับ พอแต่ได้กิน ก็มีบักเฟือง บักเฟืองหวาน พาชมธรรมชาติ เขียวๆเย็นสบายตาครับ อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งกิมจู บ่ได้ตัดบ่ได้แต่งกิ่งครับ มันก็เลยสูง นี่ต้นเงาะ ต้นเงาะก็บ่ทันเป็นหน่วยครับต้น อันนี้ก็บักพร้าวครับ พอแต่ได้กินครับ ก็ไคแหน่อยู่น้ำมันก็หวานพอได้กินครับ บ่มีหลาย นี่ก็เป็นบักเขียบ บ้านเราเอิ้นบักเขียบครับ น้อยนา ต้นน้อยๆนะครับ แต่ว่า ก็เป็นหน่วยอยู่ หลายหน่วยเติบอยู่ คือสิพอได้กินนั่นล่ะ ฝรั่งกิมจูบ่ได้ห่อครับ ปล่อยธรรมชาติ ต้นทุเรียน ทุเรียนก็ปลูกหลายปีแล้วครับ แต่มันบ่ค่อยงาม ก็บ่เป็นหยังครับก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็สิใหญ่เองครับ อันนี้ปลูกพร้อมกันครับนี่ แต่ว่า จะใหญ่กว่าเพื่อน ใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ก็เป็นต้นเงาะครับ ปลูกพร้อมกัน เป็นดอกอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่มีหน่วย มันบ่จับ ยังบ่ทันได้ดูแลปานใด ก็บ่เป็นหยังครับก็ปล่อยไปซะก่อน เฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้ครับ นี่ก็ ต้นเงาะคือกันครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ แต่เป็นดอกอยู่ครับ แต่ว่าหน่วยบ่จับ ยังบ่ทันได้กินครับตอนนี้ ก็ปล่อยไปก่อนครับ ปีหน้าปีในหาได้กินครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนครับ ทุเรียนปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่ามันบ่ใหญ่ มันก็มีต้นใหญ่ต้นน้อย อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ต้นยางแหน่ กอหน่อไม้แหน่ครับ กอหน่อไม้กิมซุงก็พอได้กินครับ ก็มีหลายกออยู่ นี่ก็กำลังออก หน่อ พอได้แกงครับ ยามฝนบ้านเราก็ ประมาณนี้ครับ หน่อไม้ หน้าแล้งเราก็สิรดน้ำครับให้มันออก เอาไว้กินหน้าแล้งครับ หน้าฝนเรา ก็บ่ต้องดูแลหยังหลายครับ มันจะออกเอง อันนี้ก็จะเป็นสาครับขุดไว้ใส่หน้าแล้งครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่ เป็นสาเป็นแปลงหญ้าแปลงหญ้าปลูกให้งัว ปลูกได้บ่ได้ดนนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ความหนาแน่นก็พอได้ เอาไว้ตัดให้งัวยามแล้งครับ อันนี้จะเป็นแปลงกล้วย นี่ก็จะเป็นต้นเงาะครับ นี่แหละครับ มีต้นนี่ที่ได้กิน ปลูกพร้อมกันครับ นี่หน่วยยังอยู่อยู่ครับ ต้นนี่แหละพอได้กิน ได้กินไปสองชุดแล้วครับ2 ปีแล้ว แต่ว่า บ่หลายครับ มันต้นบ่ใหญ่ ฝรั่ง บักสีดาครับ ต้นบ่ใหญ่ครับกำลังเป็นหน่วย ฝรั่งกิมจู แปลงกล้วยหอมทอง พันธุ์มะพร้าวบ่ทันได้ปลูกครับ นี่ก็จะเป็นต้นเงาะคือกันครับ มันบ่ทันใหญ่ ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ก็บ่ได้ดูแลหยังหลาย ส่ำว่าปลูกทิ้งปลูกขว้างไป เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองครับ คอยดูแลเล็กๆน้อยๆครับ มีเวลาก็เฮ็ดครับ แปลงกล้วยหอมทองครับ 1 ไร่ 400 ต้นครับ กล้วยของ ธ.ก.ส.เพิ่นครับ ส่งญี่ปุ่น เพิ่งจะเริ่มเฮ็ด ก็บ่ทันรู้สิเป็นจั่งใดในอนาคต ทดลองเบิ่งครับ ลองปลูกเบิ่ง เผื่อมันสำเร็จ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทุเรียนแหน่ แล้วก็มันสำปะหลัง ปลูกแซมกันไปครับ เพื่อว่าเราบ่ได้ให้เสียพื้นที่ปล่อยทิ้งครับ ก็สิมีต้นงามแหน่บ่งามแหน่ ปะปนกันไป ปลูกแซมในสวนทุเรียน ทุเรียนก็จะเป็นต้นเล็กต้นน้อยครับ ความสมบูรณ์มันก็บ่คือของเพิ่นครับ เพราะว่าอันนี้ปลูกอินทรีย์ครับ ปลูกธรรมชาติ บ่ได้ใช้ยาเร่ง บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงแมลงหยัง ปล่อยธรรมชาติครับ สวนมันคือกันครับ สวนมันก็ใช้วิธีดายหญ้าเอา บ่ได้ฉีดยาครับ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ใช้วิธีเสียหญ้าเอา ก็สิงามแหน่บ่งามแหน่ ก็บ่เป็นหยังครับ เราก็คอยเฮ็ดคอยดูแลไป เดี๋ยวเพิ่นก็งามครับ ได้เวลางาม เราก็ใส่ปุ๋ยไป ทางนี้ก็สิเป็นกกยาง ก็เริ่มกรีดแล้วล่ะ แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้กรีดอยู่ ฝนมันตกหลาย กรีดบ่ทันฝนครับ มันก็สิมีต้นเล็กแหน่ ต้นใหญ่แหน่ ตามการเจริญเติบโตของต้นไม้แต่ละต้นหากินบ่คือกันครับ ต้นใดมันหากินเก่งมันก็สิใหญ่ครับ พื้นที่ก็สิพอปานกัน ปุ๋ยก็ใส่ส่ำกันครับ ก็สิมีต้นน้อยต้นใหญ่ ต้นใดเก่ง หากินเก่งมันก็จะใหญ่ไป เราก็บ่ได้เร่งได้ฟ้าวหยัง กกบักพร้าวก็บ่ทันได้ปลูก ก็มีหลายต้นอยู่ครับกกบักพร้าวก็บ่ทันได้เอาไปปลูกบ่ทันมีเวลาอยู่ อันนี้ก็เป็นมังคุดนะครับ มังคุดก็มันมีหลายต้นอยู่ครับ แต่มันก็งามแหน่บ่งามแหน่ อันนี้ปลูกในสวนยางนะครับ ปลูกในร่มยาง จักมันสิใหญ่ให้บ่ใหญ่ล่ะครับ ก็ปลูกไปซั้นละ แต่เธอก็ไคอยู่ครับในต้นนี้มันก็